แตกต่างแดน
อุปกรณ์ทำโดซา แนวคิดสุดว้าวจากอินเดีย โดซา เป็นอาหารอินเดียประเภทหนึ่ง ได้รับความนิยมโดยเฉพาะทางตอนใต้ของอินเดีย ทำจากแป้งแผ่นใหญ่คล้ายโรตีหรือแพนเค้ก ปรุงด้วยการปิ้งย่างหรือทอด หน้าตาคล้ายๆกับการทำเครปในบ้านเรานี่แหละ เมนูนี้อาจไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการทำที่ไอเดียไม่ธรรมดา โดยเฉพาะเครื่องมือที่ทำขึ้นมา เป็นเหล็กมีสามขา ตรงกลางเป็นเหล็กขาวขึ้นมา ให้จับหมุนได้ วิธีการคือใส่แป้งโดซาลงเตา ใส่ไข่ลงไป และใช้เครื่องมือที่ว่านี้หมุนเอาแป้งและไข่เกลี่ยให้รอบเตาได้อย่างง่ายดาย ช่วยให้การทำโดซาดูง่ายและน่าสนใจขึ้นอย่างมาก นับเป็นอีกหนึ่งสีสันที่ดึงดูดลูกค้าได้อย่างดี อุปกรณ์ที่ว่านี้สามารถนำมาดัดแปลงใช้กับการขายเครปในเมืองไทยได้แน่ ยิ่งยุคนี้ใครทำการตลาดออนไลน์ดีๆ โชว์ความแปลกให้เห็น รับรองว่าต้องขายดีมากขึ้นแน่